ต้องกดลง
<laughs>
ฮัลโหล
ฮัลโหล สวัสดีค่ะ วันนี้เราสองคนจะมา
ไม่ใช่ไม่ใช่ ฮัลโหล
ฮัลโหล วันนี้มาพบกับช่อง Zee
Ro
วันนี้เราสองคนจะมาทำอะไรกันเอ่ย
เราจะมาแต่งหน้าในลุคที่ใช้เครื่องสำอาง
เครื่องสำอางอันเดียวกันนะคะ
สีเดียวกันอันเดียวกันก็หมาย
อันเดียวกันเลย
ใช่ลิปสติกก็ถ้าใช้สีอะไรเราก็ใช้สีนั้น
เหมือนกันเลยค่ะ
ใช่จะดูว่าจะไปรอดกันไหมค่ะ
โอเคค่ะ ถ้าเป็นยังไงไปติดตามชมกันได้เลยค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ <laughs> ก็คือเราจะทา cushion บนหน้าก่อนนะคะ วันนี้เราจะใช้เป็น cushion นะคะ
เราจะไม่มีการสวัสดีอะไรเลยเหรอ
ไม่มี
ไม่มี
เราสวัสดีตอน
อ๋อ โอเค
แต่งหน้าเสร็จไงมึงลืมไปแล้วเหรอ
อ๋อเหรอ อ๋อไม่เคย
เร็ว
โอเค
วันนี้อ่ะ
เดี๋ยวเรา
มาที่ขั้นตอนแรกนะคะ เราจะใช้ cushion ของจองแซมุนนะคะ โดยเราจะใช้เครื่องสำอางที่เหมือนกันอ่ะเนาะ โอเคค่ะ เริ่มเลยค่ะ เริ่มเลย
เราใช้เครื่องสำอางที่เหมือนกันแล้วก็สีเหมือนกัน
ใช่ มันก็แอบลุ้นนิดนึงนะทุกคนว่ามันจะแต่งหน้าออกมาเป็นแบบไหนอ่ะ ในเมื่อแบบเราสองคนนั้นผิวหน้าคือคนละโทนกันเลยค่ะ อันนี้ก็คือขาว อันนี้ก็คือช้ำ <laughs> เดี๋ยวมาดูกันนะคะ ว่าจะออกมาเป็นแบบไหน
<laughs> กำลังแข่งกันอยู่
เหมือนเราสองคนกำลังแข่งกันอยู่เลยค่ะทุกคน ลงด้วยคอด้วยนะขอ cushion เวลาเราลง cushion เนี่ยก็คือเราต้องตบเข้าไปเลยนะ ตบแรงๆเลยค่ะ <laughs> แบบไม่ใช่ตบแบบนี้ <laughs> เราก็คือต้องตบแรงๆเลย เพื่อให้ cushion เนี่ยมันซึมไปกับผิว
ติดทนอะเนาะ
ใช่ แล้วก็ให้มันติดทนกับผิวค่ะ ถึงแม้ว่าเราจะออกไปข้างนอกแบบถึงเที่ยงคืนอะไรแบบนั้น cushion ก็ยังติดอยู่ค่ะ
<laughs> จะไม่นอนแล้วใช่ไหม
<laughs> กูก็กะว่าทาแบบไม่ต้องนอนแล้ว หลังจากที่อะไร
กูไม่รู้ หลังจากที่เราใช้
ที่คุช
cushion เสร็จแล้ว
มันเซ็ตตัวกับไปกับผิวแล้วใช่ไหมเราก็จะใช้อะไรเอ่ย
เราใช้คอนซีลเลอร์
คอนซีลเลอร์ อีนี่มันยังไม่ตื่นค่ะตอนนี้เวลาก็5 โมงเย็นแล้วนะมันยังไม่ตื่นค่ะทุกคนกูขอใช้ก่อน
โอเค
เนี่ย มันออกมากค่ะทุกคน เรานี่ความที่มันประหยัดใช่ไหมเราก็แบบ
ของ
จะเอาแปรงมันออกมาไม่ได้เราประหยัดซื้อมาแพงๆใช่ไหมทุกคน เราก็ต้องแบบนี่กับนิ้วแล้วก็มาทาปิดรอยสิวกันต่อ
มึงให้กูก่อนก็ได้กูใช้นิดเดียวเองนะจริงๆ
<laughs> มึงด่ากูอ่ะมึงบูลลี่สิวกู มึงอย่านะ
กูจะได้รู้
<laughs> ทุกวันนี้คือกูกราบ สิวของกูเช้าเย็นค่ะ
กูไม่รู้กูจะนั่งทำอะไร
<laughs> คือเขาเหงาทุกคนแป๊บหนึ่งใกล้เสร็จแล้ว ใต้ตาด้วย ยัง อ่ะเอาไป
Thank you.
แล้ว จะ
เราใช้เฉพาะใต้ตา
ใช่
ปิดสิวนิดนึง
ก็มึงไม่มีสิวเนี่ยมึงมีสิวด้วยเหรอนะ
<laughs> มึง
มึงก็มนุษย์เหรอเนาะ ปกติค่ะทุกคนที่เรามีสิวแต่ว่ามันไม่ใช่เรื่องปกติที่เรามีสิวแบบซ้ำๆบนหน้ามันไม่ใช่เรื่องปกตินะทุกคนว่าไหมเออก็ว่าเหมือนกันนั่นแหละ
ใช้มือแทบเลยนะคะ
แถบเลยค่ะแถบแถบแถบมันเข้าไปค่ะ
ถ้าเรารู้สึกว่าเราใส่ฝั่งนี้เยอะเกินไปแล้วก็เอามาฝั่งนี้ต่อเลย
เห็นไหม ว่าเราประหยัดมากเครื่องสำอางแต่ละชิ้นก็คือใช้ได้กี่ปีคะ จนหมดอายุเลยใช่ไหมมึง
<laughs> ไม่หมดไม่ซื้อใหม่
เออไม่หมดไม่ซื้อจริงจริงนะ อ้าวแล้วเพื่ออะไรอ่ะต้องไปซื้อในเมื่อมันก็แพงแล้วมันก็ยังใช้ได้อยู่อ่ะ
ไม่หมดแล้วก็ไม่ซื้อถึงเราซื้อเราก็ไม่ทิ้งอันเก่านะคะทุกคน
<laughs> ใช่เราเสียดาย ขอเอาพับของ cushion ต่อพับของ cushion เมื่อกี้ เราจะมา อันนั้น คอนซีลเลอร์ให้มันเนียนไปกับ cushion นะคะ เพื่อนๆสงสารเขาไหมอ่ะเขามีแบบ สิวเต็มหน้า สงสารไหม
<laughs> ไม่ต้องสงสารมึงด้วย มึงมีสิว
โอเค ช้า
จะรีบไปไหน
ร้อยมาเซ็ตตัวก่อนในขั้นตอนนี้ใช้เลย
แป้ง
แป้งอ๋อโอเคแป้งก็แป้ง <laughs> แป้งวันนี้เราจะใช้เป็นแป้งอะไรคะ
ของ ลอร่า
ลอร่าค่ะโอเคกูให้สิทธิ์มึงทาก่อนก็ได้
ไม่มันคนละแปรงกันก็ใช้ไปเลยก็ได้
โอเค
เราจุ่มก่อน
อ้าวเราจะมาทาแป้งกันต่อนะคะ ใช้เป็นแป้งอะไรนะแป้งฝุ่นนะแล้วก็เคาะนิดนึงเคาะออกหมดแล้วค่ะไม่มีให้ทาแล้วบนหน้าเนี่ย โอเคค่ะ
แถบนะทุกคน
แป้งเนี่ยพยายามอย่าไปใช้เยอะนะ เธอใช้เยอะไหมแป้ง
เราจุ่มทีเดียวแล้วก็เคาะทีเดียวก็เสร็จ
ทั้งหน้าเลยเหรอ
ใช่
โอ้โห
ประหยัดทุกคน
เออไม่นะไม่มันก็แบบทำให้ผิวหน้าเราได้หายใจแล้วก็ว่าแบบนั้นใช่ไหม
มันจะได้ดูไม่หนา
อ๋อใช่สำหรับเพื่อนๆที่ต้องการความฉ่ำแบบนั้นใช่ไหมอ่ะก็คือแป้งเนี่ยอย่าทาเยอะอย่าเยอะค่ะ
ใช่ใช่ลุคธรรมชาติ
ต่อมาเราก็จะ บนตากันต่อไหม
มันโอเคใช้สีอะไร
ในระหว่างนี้มึงก็ ทาคิ้วก่อนก็ได้
ได้ได้
เออ
โอเค
บนตานะคะเราก็จะใช้เป็นสีนี้กันก่อน
จำด้วยนะว่าเธอใช้สีอะไร
เพื่อ ใช่
เพราะเราต้องใช้สีอันเดียวกัน
ใช่ๆเราจะแต่งหน้าโดยใช้เครื่องสำอางเหมือนกันเลยนะคะ ทาไปก่อนนิดนึง แล้วก็เราวันนี้ก็คือแบบ เราจะ ไม่เยอะค่ะ ไม่เยอะจริงๆเราจะทาเฉพาะตัวนี้นะคะเพราะว่าอีนี่มันไม่รอดค่ะอีนี้เราก็เลยต้องใช้แค่อีนี้ตัวเดียวค่ะไม่ต้องแกล้งค่ะทุกคน
แน่ใจ ได้ได้
คอยดูว่ามันจะออกมาเป็นแบบไหน เธอก็ควรเปิดโลกใหม่บ้างนะ
เปิดโลกทุกวันอย่างนี้
<laughs> ทาไปทั้งทั่วเปลือกตาเลยค่ะสีนี้สีเดิมเลยค่ะฝั่งนี้อีกฝั่ง เราจะไม่คัดเบ้านะเพราะว่า เบ้าหน้าคือเยอะแล้วค่ะ
แต่
แต่อะไรความมั่นหน้า
จมูกนี่ต้องไอ้นั่นนะ
จมูกนี่ต้องนั้นนะต้อง shading นิดนึงค่ะ คิ้วค่ะเขียนคิ้วแล้วเหรอ
อ๋อได้ยังไม่เสร็จเลยอะ
มาจะเขียนคิ้วต่อ เธอยังไม่ได้เขียน ตาใช่ไหมอ่ะ
ทาไหมเขาเรียก
เออยังไม่ได้ทาตาใช่ไหม
ใช่ใช่
คิ้วทาอะไรบ้างอ่ะทาเฉพาะ คิ้วอย่างเดียวหรือว่าใช้มาสคาร่าด้วยปะ
มาสคาร่าคิ้วเราไม่ค่อยใช้
อ่าโอเคไม่ใช้ก็ได้
เราจะใช้เฉพาะวันที่เราไปงานแต่งอะไรประมาณ
ไปงานแต่งเพื่อนๆใครที่อยากแต่งงานเชิญมันได้ค่ะ
<laughs> ตอนนี้ว่าง
ใช่ตอนนี้ว่างเชิญได้ค่ะใครคนไหนที่แบบอยากแต่ง จะแต่งงานใช่ไหมอ่ะเชิญได้ว่างมากว่างอยากทามาสคาร่าบนคิ้วอะค่ะ
ซื้อที่ปัดซื้อเขาเรียกมาสคาร่าปัดคิ้วไหม
เออ
ไม่ค่อยได้ใช้เลยค่ะ <laughs> ไม่ค่อยมีใครเชิญไปงานเลยค่ะเดี๋ยวนี้
ไม่ค่อยได้ใช้เลยนะคะ <laughs> ทำไมหรอเป็นคนไม่มีเพื่อน
ไม่พูดความจริงเนาะ
อืม โอเค
พูดแล้วมันเศร้า
โอเคคิ้วได้แล้วค่ะ
ถึงคิวที่เราจะ
สีนี้ค่ะ สีนี้กับสีนี้
<laughs> ฮะ
<laughs>
<laughs> ใช้นี้
ในระหว่างที่ค่ะในระหว่างที่ฮายาเขา ทาบนตานะคะซึ่งเราทาบนตาเสร็จแล้วใช่ไหมเราก็จะมาดัดขนตากันต่อค่ะ ดึงมันเข้าไปเลยค่ะ ได้ไหมอะมึง หน้าตามึง
ต้องได้สิ
เออ มันต้องได้แหละ
ใต้ตามึงทาอะไรไหม
กูยังไม่ได้ทาไม่ทาไม่ทา
ถ้ามึงจะทา สีนี้ทาทั่วเปลือกตาหรือว่า
ทั่วเปลือกตาจ้า
เราว่าเรารอดทุกคน
เขาบอกแล้วให้เปิดโลกใบใหม่บ้างกับเครื่องสำอางอ่ะเวลาเราแต่งหน้าใช่ไหมเราก็ควรใช้ไอ้สีที่เราไม่ชอบบ้างเราจะได้แบบ พอแต่งหน้าเสร็จใช่ไหมเออว่ะมันก็เข้าได้อยู่นะกับหน้าเรานะ
มึงไม่ต้อง สตรอเบอรี่
มันก็เข้าได้อยู่ขอดัดขนตาอีกรอบนะคะเพื่อ ให้มัน งอนกว่านี้ คือแบบขนตาเราก็คือ งอนยากมากเลยอะก็คือ2 ชั่วโมงผ่านไปก็คือ มันก็จะแบบลงแล้วอะงอลง ไม่เป็นไปตาม
อันนี้ อันนี้มันถังโลกเลย
มันหลุด มันหลุดจะรัน ปั่นมาสคาร่ากันต่อนะคะ
บนตามึงเป็นไง ของกูเหมือนไม่ได้ทา โอเค เกิดมาเพื่อความปัง ปัดไอ้ดัดขนตาต่อ
เชิญ ฉันเสร็จแล้ว อุ้ยสวยอ่ะ สวยยังเธอ ยัง ทำต่อไปค่ะ ทำให้สวยต่อไป มาค่ะ เราจะมาปัดแก้มกันต่อนะ เราจะใช้นี่ค่ะ สีนี้ เคาะ อะไรไปปะ ไม่ติดแล้วล่ะ ทา ไม่ใช่หน้าแก้มนะ แบบข้างแก้มอะค่ะ ขออีกนิดนะ เพราะว่าตาเราเบามาก เราก็เลยแบบเน้นแก้มนิดนึง
ของเธอเบาของเรามันไม่ทาเลยนะ ของเรามันเหมือนเราไม่ได้ทาอะไรเลยอะบนตา
ไหน ทา ไม่ทาได้ยังไง
เสียงเธอจริงใจมากเลย
<laughs> จริงใจค่ะ เป็นคนจริงใจนะคะ
อ๋อเราจะดัดเอ้ยเราปัดขนตากันด้วยมาสคาร่าของ
ของ Brow It นะคะ ของน้องฉัด
อ๋อเหรอ
ก็คือดีมาก มาสคาร่าตัวนี้ ปัดแก้มเสร็จแล้ว หน้าแก้ม
เมื่อกี้จะพูดว่าปัดขนตาใช่ไหม
จมูกนิดนึง ปัดขนตาแล้วกู
ไอ้ยปัดแก้มหรือเปล่า
ได้อยู่ สวยจัง
ขนตาล่างก็ปัดใช่ไหม
ขนตาล่างปัดนิดเดียว ไม่เยอะค่ะ
Contour ต่อไหม
เธอปัดแก้มของเธอให้เสร็จก่อนไหม
เราปัดแก้มแป๊บเดียวเอง
เธอรู้ไหมว่าเธอช้ามาก
เราเป็นคนที่แต่งหน้าช้ามาก
เออ ก็งานประติมากรรม เฮ้ย มันคืองานประติมากรรมนะ มึงไม่เข้าใจเหรอ
เพิ่งได้ยิน
<laughs> มึงนี่ มันคืองานประติมากรรมค่ะบนหน้าเนี่ย ในอาณาจักรเนี่ยค่ะ ใบหน้าของเราก็คืออาณาจักรนะคะทุกคน
อาณาจักร
เออ
อาณาเขต
มึงไม่รู้เหรอ
โอเค
อาณาจักรมันดูแบบยิ่งใหญ่กว่ามึง
เราต้องรีบแล้วนะทุกคนเขารอเราอยู่
ก็คือช้ามาก
แก้มเราแก้มเรา
โอ๊ย ไม่ไหว
เรือ อุ๊ฟอุ๊ฟ
จากนั้นเราก็จะมาทาในระหว่างที่รอเขาทาแก้มนะคะ เราก็จะใช้
โอเค เสร็จแล้ว
contour จมูกนิดนึงเพื่อแบบ เราเป็นคนที่ติดแล้วค่ะ
อ้าวตู
ต้องใช้อ่ะที่ contour จมูกนี่ ปิดปีกจมูกนิดนึงค่ะ ลงมาลงมา อย่าเข้มเกินนะ เพราะว่าแบบ มันจะดูแข็งอะค่ะ แล้วก็ดึงลงมาข้างล่างนิดนึง เพื่อให้มันดูแบบน่ารักจังเลยงงงิ้งงิ้งอะไรแบบนี้
มันเป็นอะไร
นี่ค่ะ ดึงลงมานิดนึง แล้วก็ปิดปีกจมูกฝั่งนี้ด้วย แล้วก็ใต้จมูก
ขอแปรงของเธอหน่อยแปรงเราไม่รู้ไปไหนน่าจะกลับบ้านเขาไปแล้ว
อ่ะไป นี่ค่ะ จากนั้นเราก็จะ มึงทายังไงอะ
ทาเลย
ทาทั้งจมูกเลยใช่ไหม
นี่ปาดไปทีเดียว
อ๋อปาด มึงปาดเลยเหรอ
มันขนาดใหญ่ถ้าเราใช้นิดเดียวหมดช้า
อ๋อ หมดช้าก็คือจะให้หมดเร็ว
ใช่
โอเครู้เรื่องค่ะ ก็คือปลายปีหน้าต้องซื้อต่อ
น่าจะต้นปีเอง
มึง เดี๋ยวก็จะปีใหม่แล้วนะ ปีใหม่นี้เพื่อนๆไปเที่ยวที่ไหนกันบ้างอะ เธอไปเที่ยวที่ไหนอะคริสต์มาส
รอ อุบไว้ก่อน
อุบไว้ก่อน ที่อุบไว้เพราะว่าไม่ได้ไปไหน
<laughs>
ไม่ได้ไปไหนจริงๆ ปีนี้คือไม่ได้ไปไหนค่ะ
ใครบอกปีนี้
แต่ว่าก็ไม่แน่นะ ถ้าน้องชายของเรากับ ของเราอะไรวะ
<laughs> เป็นคนจริง ว้าว ว้าว
หรือ
เออ
ถ้าน้องชายของลือกลับมา
ร้องชายของ
ของลือกลับมา
ลือ
เราอาจจะได้ไปนะคะ เดี๋ยวรอดูกัน ถ้าไปก็คือมีคลิปค่ะ แต่ถ้าไม่ได้ไปก็คือ นอนอ่านหนังสืออยู่บ้าน
โอเค เราว่าเราปาดเยอะไปวันนี้แต่ไม่เป็นไร น่าจะอ่อนเองแหละแต่เดี๋ยว
โอเค จากนั้นเราก็จะ อะไรต่อ
<laughs> ไฮไลท์
ไฮไลท์ต่อค่ะ
หรือว่าเรา
ทาลิปก่อนไหม
ใช่ใช่
หน้าตอนนี้คือป่วยมาก ดูไม่ได้ <laughs> ดูไม่ได้เลย เราจะใช้เป็นของอะไรอะ Benefit ก่อนนะคะ สีอะไร สี ล่าสุด 50 มันก็อยู่ตรงนี้ไหม
นี่มันเป็นของมึงไม่ใช่เหรอ Pink Rose
พิงค์แล้วก็โรสนะคะ มา กูจะทาก่อน จะไม่ทานะ เราจะแท็บ
ใช้มือเกลี่ย
ไม่ก็ไม่เกี่ยว คือจะแท็บแบบนี้
กูจะรอดไหมวะเนี่ย กูเข้าตาชัด
รอดสิคะ เป็นคนสวยสักอย่าง ยังไงยังไงเราก็รอด ช่วงที่เราเรียนอยู่มัธยมต้นนะ รู้สึกว่าจำได้ เรา ปีใหม่เนี่ย ก็คือที่โรงเรียนนั้น ใช้อะไรอะ ให้เด็กนะ ก็คือไม่อยากให้เด็กนะไป เอ๊ะ ไม่เอาไม่พูดดีกว่า
ปีใหม่ของเรา
ค่ะ
ดันกระจายค่ะ
ค่ะ มาต่อที่สีนี้ต่อนะคะ โรแมนค่ะ สีเบอร์ 01 Coral Mint ค่ะ
เราว่าสีมันสุภาพไปนะทุกคน
ไม่ เดี๋ยวมันไม่สุภาพหรอก ถ้าเราเติมสีนี้เข้าไป
เป็นยังไง
แล้วก็เกลี่ย
ทาหมดเลยเหรอทาไปทั่วปากเลยเหรอ
ใช่ แล้วก็เมมปาก แล้วก็หลังจากนั้นก็ทาในปากนิดนึง โอ้ my god สวย สวยค่ะ <sighs> เครียดอ่ะ เป็นคนที่สวยเหลือเกิน ทุกคนอย่าด่าเรานะ ถึงแม้ว่าเราจะมั่นหน้า ทุกคนอย่าด่านะ เราก็มั่นหน้าจริงๆนั่นแหละ แต่ว่าเราก็คิดว่าเราก็สวยจริงๆไง ต่อมาเราก็จะมาใช้ contour กัน
ปัดไฮไลท์เถอะ
ไฮไลท์ ไฮไลท์นะคะ
contour
เป็นของ
contour ถ้า contour อีกรอบ
ลอร่านะคะ
<laughs> จมูก
จมูกคือ
เป็นตึกแน่
<laughs> เป็นชั้นๆเลยเนาะ สะพานอะไรอ่ะ สะพานเจ้าพระยาเลยไหม แบบที่มันจะมีที่เชือกอยู่อันนั้นอ่ะ ตรงกลางนั่นตรงนั้นแหละ
อ๋อสะพาน อ่า
แล้วก็มาค่ะ เคาะกันก่อนนะคะ แล้วก็เราจะปัดตรงที่ใต้ตา เพื่อจะไม่ให้ ไอ้อะไรละ มัสคาร่าเนี่ยมันเยิ้มนะคะ
อ๋อเหรอ
ใช่ แล้วก็เพื่อให้ใต้ตาของเรามันสว่างขึ้นด้วย
เราต้องรีบไป เราต้องแข่งกัน
แล้วก็ นี่ค่ะ จมูกนิดนึง แล้วก็ปลายจมูก แล้วก็
ตรงไหนนะตรงไหนนะ
ยาวเลยค่ะ ยาวเลยค่ะ
<laughs> ทั้งตึกเลยค่ะ
ทั้งตึกเลยค่ะ โอ้ เก่ง
หน้าผากด้วยไหม
เห็นไหม มีดั้งขึ้นมาทันที หน้าผากนิดนึง ตรงที่ปลายๆเนี่ยค่ะ
ไม่รู้ทาไปทั่วหน้าผากแล้วอะ
นี่ค่ะ แล้วก็
ปากนิดนึง
ปาก กระจับปาก
ก็จากปาก
แล้วก็คางนิดนึง แล้วก็ไอ contour นั่นน่ะ contour เมื่อกี้ยังไม่เสร็จนะ ขอย้อนมาที่ contour ก่อน เราจะมาทาตรงที่ใต้ปากนิดนึงนะ นี่ค่ะ
อ๋อ
เพื่อสร้างเงาให้กับปากของเราค่ะ
ใช้มือ
ทุกคนเห็นไหม
ปากเรามันจะได้ดู burn ทุกคน
เสร็จ ฉันเสร็จแล้ว
เสร็จแล้วเหมือนกันแต่อีกนิดนึงอีกนิดนึงอีกนิดนึง
เธอชาได้ทุกอย่าง
โอเค
เสร็จแล้วบอ เยอะไปแล้วมั้ง
<laughs>
โอเคค่ะ
ไปไหนดีวันนี้
ไป
ไม่บอก
หลังบ้านก็ได้
<laughs>
โอเคค่ะ
ลุควันนี้ เราใช้
เครื่องสำอาง
อันเดียวกัน
อันเดียวกันค่ะ
ใช่
เห็นไหมทุกคนมันออกมาเหมือนกันไหม เหมือนกัน
<chuckles> จริงเหรอ
เหมือนกันเลยค่ะ ก็แค่อีนี่
ไม่ ถ้าเราอยากรู้ว่ามันเหมือนกันจริงๆไหม เราต้องรอให้มันเซ็ตตัวกันก่อน
โอเคค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะเพื่อนๆ วันนี้เราสองคนมาแต่งหน้าโดยใช้เครื่องสำอางอันเดียวกัน ออกมาเหมือนกันไหม ไม่เหมือนเนาะ
น่าจะไม่เหมือน
<laughs> ไม่เหมือนเพราะอะไรอ่ะ ไม่รู้อ่ะ เพราะว่าไม่รู้ค่ะ โดยใช้เครื่องสำอางเดียวกันนะ มันก็ออกมาเป็นแบบนี้
เพราะว่า อุณหภูมิในร่างกายเราไม่เหมือนกัน
โอ้ my god ดูมีสาระขึ้นมา ดูฉันกลายเป็นคนโง่เลยนะเธอ
เราไม่ได้พูดนะ เธอพูดเอง
โอเคค่ะ ถ้าเป็นยังไงเพื่อนๆก็ลองไปทำตามกันได้เลยนะคะ
ซึ่งคลิปนี้สามารถบ่งบอกได้เลยว่าเราสามารถจะใช้สีอันเดียวกันได้ไหม สีโทนอันเดียวกันได้ไหม
ใช่ ใช่
ใช่ บางครั้งเวลาเราแต่งหน้า
ก็คือ ก็
เราดูเขาใช้สีนี้ แต่บางทีเราไปซื้อตามเขาไม่ได้ เราอาจจะต้องซื้อตามเป็นสีอื่น แต่ว่าอันแบรนด์เดียวกันก็ได้
ใช่ ใช่ใช่ แบรนด์เดียวกันก็ได้ แต่ว่า
ใช่ สีอาจจะเป็นเหมาะกับเราดีกว่า
เลือกที่มันเข้าเหมาะกับเราที่สุด
จะได้ไม่เปลือง
เอาจริงๆมันก็เหมาะทุกอย่างนั่นแหละกับเรา แต่ว่า
ใช่ เอาให้เหมาะมากที่สุดที่สุดของที่สุดในชีวิตนี้
ใช่ค่ะ มันก็จะได้ออกมาแบบสะพรึงที่สุดแบบนี้เลย โอเค ถ้าเป็นยังไงทุกคนฝากติดตามกด
ไลค์ กระดิ่ง Subscribe <laughs>
ให้เขาด้วยนะคะ
กดติดตามด้วยนะทุกคน
บังคับไปปะ
<laughs>
โอเคค่ะ วันนี้ขอลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย บ๊ายบายค่ะ